สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จันไปตลาดได้มะละกอห่ามมานะคะเพื่อนๆนี่ อะไรก็มาสับเองจะตำกินนะคะเพื่อนๆตำกินแซ่บๆเลยวันนี้ตำมะละกอใส่ปูดองนะคะ มะละกอห่ามๆแซ่บๆนี่เลยค่ะไม่เละนะคะกรอบๆอยู่ค่ะ ไปตำกันเลยค่ะ ค่ะนี่เรามาตำพริกกันเลยค่ะพริกกระเทียมนะคะแล้วก็ใส่ผงนัวไปนิดนึง นี่ต้มเลือดกินด้วยนะคะเพื่อนๆต้มเลือดไปกินกับส้มตำนะคะ ตำ ตำนี้ให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ใส่ปูดองไปแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงน้ำปลาร้าแล้วก็กะปิไปแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศไปด้วยบีบมะนาวใส่ นี่ หน้าตาน่ากินไหมเพื่อนๆ อือหือ ตำมะละกอห่ามนะคะ อันนี้ใส่ปูดองแซ่บ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตำมะละกอปูดองนะคะ ไปกินกันเลย แล้วค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ตำมะละกอปูดองค่ะ อืมใส่กับกินกับต้มเลือดนะคะ ต้มเลือดหมูนะคะ ต้มเรียบร้อยนี่ค่ะไปค่ะไปกินด้วยกันแซ่บๆด้วยกันจ้า